สวัสดีครับนานานักตกปลาและท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะฮะ คลิปนี้ผมก็จะพามาตกปลานะครับ กระสูบที่คลองมวกเหล็กนะครับผมสภาพหมายตอนนี้ก็เหมือนน้ำจะแรงนะ ตรงฝายตรงนี้นะครับหลังบริษัทนะฮะ โอเคตอนนี้ก็ ใกล้มืดแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมไปลองตกปลากระสูบกันนะฮะ ก็อุปกรณ์ที่ใช้คลิปนี้ก็จะเป็นตัวนี้เป็น Abu Garcia Silver Max นะครับผมปกติผมใช้ Black Max นะฮะ ก็เอามาลองนะครับ กับคันสีท่อนชุดเดิมของผมนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยฮะ เนี่ยนะครับสภาพหมายก็ เป็นฝายน้ำนะฮะ เดี๋ยวเรามาเทสกันนะครับ โอ้ย ไม้แรกก็โดนเลยนะครับ โอ้ กระสูบน้อยนะฮะ ไม้แรกไม้เดียวโดนเลยนะครับผม นี่นะครับ กระสูบน้อย นี่นะฮะเป็น คลองมวกเหล็กนะฮะเหมือนเป็นกระสูบจุดนะฮะมีจุด โอเคครับผมไม้แรกโดนเลยนะครับ เดี๋ยวปล่อยไปนะครับ มีเวลาน้อยนะฮะ โอเคไปเลย ก็โอเคนะครับนะเมื่อกี้ก็รอดแห้วแล้วนะฮะตีไปไม้เดียวนะเจอกระสูบน้อยไปหนึ่งตัวแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาลุยกันต่อนะฮะจะเจออีกหรือเปล่านะฮะ หรือว่าจะเจอไซส์ใหญ่ๆหรือเปล่านะครับผม กระสูบคลองมวกเหล็กนะฮะ ก็โอเคนะครับนะสำหรับคลิปนี้นะครับผม ที่ผมมาตกปลากระสูบนะฮะที่คลองมวกเหล็กนะฮะ เป็นแก่งน้ำไหลตรงนี้นะฮะ ก็ไม้แรกก็โดนเลยนะครับเจอกระสูบน้อยไปหนึ่งตัวนะฮะ ก็ยืนตกอยู่สักพักนะครับก็ ยังไม่เจอปลาอีกนะฮะ ก็ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะครับผม ก็ต้องได้เวลากลับบ้านแล้วนะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ ได้มาลุยหมายตกปลาให้นานาได้ชมกันนะครับผม คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ